ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ตัวบ่งชี้ 4.1 การเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน หรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน หรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด ข้าพเจ้าจะพูดถึงอาชีพของข้าพเจ้าในทางบวกเสมอ สนับสนุนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น การเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้ระบบบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา AMSS และระบบสนับสนุนการบริหารจัดการศึกษา SMSS การเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาผลงานเพื่อขอมี หรือเลื่อนวิทยาฐานะ และคงวิทยาฐานะตามเกณฑ์ใหม่ วPA ตัวบ่งชี้ 4.2 การศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดถือปฏิบัติงานในหน้าที่ด้วยความรัก ความศรัทธาในวิชาชีพ พร้อมทั้งศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ ได้มีโอกาสในการศึกษานิทรรศการที่หน่วยงานต่างๆ เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ และนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาการสอนเสมอ เข้ารับการอบรมและกิจกรรมจากหน่วยงานสถาบันอื่นที่จัดขึ้น เช่น ร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์เนื่องในวันไหว้ครู ร่วมกิจกรรมโครงการศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองในรูปแบบออนไลน์ ข้าพเจ้าเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาพละศึกษา ได้ร่วมจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา การวิเคราะห์หลักสูตร การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เทคนิคการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และร่วมกับนักเรียนในการผลิตสื่อ นวัตกรรม ทั้งในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา รวมทั้งการศึกษาหาความรู้ทางอินเทอร์เน็ต เพื่อนำความรู้มาพัฒนาการสอน สร้างและพัฒนาสื่อการสอน ทั้งวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาให้เหมาะสม ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของนักเรียนได้เป็นอย่างดี ตัวบ่งชี้ 4.3 การมีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีบทบาทการเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ โดยข้าพเจ้าได้เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา พละศึกษา และได้มีส่วนร่วมกับคณะครู ผู้บริหารในสถานศึกษา ดำเนินการจัดหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นผู้ตัดสินมวยไทย มวยสากล จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นผู้ฝึกสอนกีฬาเซปักตะกร้อจังหวัดหนองบัวลำพู นำนักกีฬาเซปักตะกร้อทีมชุดชาย เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษา กีฬาเยาวชนแห่งชาติ รอบคัดเลือกตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นครูพี่เลี้ยงในการกำกับดูแล ประเมิน นิเทศนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู สาขาวิชาพละศึกษา จำนวน 2 คน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าพนักงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนักศึกษา พสน. ตัวบ่งชี้ 4.4 การรักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ ข้าพเจ้าได้ยึดถือและปฏิบัติงานในหน้าที่โดยรักษาชื่อเสียง ยกย่องเชิดชูเกียรติ ยึดมั่นในคุณธรรม รักษาความถูกต้อง พัฒนาตนเองเพื่อความก้าวหน้าทางวิชาชีพอยู่เสมอ ข้าพเจ้าอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการอย่างสุดความสามารถ เช่น การร่วมตัดสินกีฬาเปตองโอเพ่น ชิงถ้วยพระราชทาน ที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดหนองบัวลำพู การจัดกิจกรรมกีฬาภายใน จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อต่อต้านยาเสพติด และการแข่งขันฟุตซอลต้านยาเสพติด ตัวบ่งชี้ 4.5 การเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นการรณรงค์และสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียน ชุมชน และสังคม เช่น การจัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด การจัดกิจกรรมกีฬาภายในต้านยาเสพติด การเป็นเจ้าหน้าที่พสน.ออกตรวจพื้นที่กลุ่มเสี่ยงให้กับชุมชน การดำเนินการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ตรวจหาสารเสพติด โดยร่วมมือกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสุวรรณคูหา เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ตำรวจ การประสานงานกับผู้นำชุมชน ในการออกติดตามนักเรียนที่มีความประพฤติผิดระเบียบทางโรงเรียน การประชุมเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อเป็นการวางแผน ป้องกัน แก้ไขปัญหา และปลูกจิตสำนึกให้กับผู้เรียนและชุมชน ทำให้สังคมมีความน่าอยู่ และไม่มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้น